โอเคนะครับ CS มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชนะของเราแมนสู้จีแมนนะครับอันนี้ผมมาช้าหน่อยแล้วก็ลงหน้าชาร์จด้วยก็ แล้วคาเมราแมนที่สอง ส่วนถ้าผมคลิกตอนที่ เงียบใช่ไหม ในช่วงแรกๆอะเป็นคาเมราแมนตาย <coughs> เป็นอย่างนั้นเลย ไม่ ไฟไหม้ด้านหลังแล้วน่ะ หนีก่อนไหมฮะหนีก่อนไหมพี่ แล้วก็โดน spoil ไปแล้วเหมือน แกทั้งหมดนี้ตายหมดเลยไอเนี่ยไอซีโนพวกเนี้ยตายหมดเขาบอกงั้นน่ะเขาผมโดน spoil อ่ะ โอ้เสียดายอ่ะโดน spoil จริงแม่ครับ การเลยน้องอ้าย น้องอ้ายเปิดหัวรอนะครับ โอ้ยิงไป เติมพลังกันพัง พลังอันแสนยิ่งใหญ่ไพบูลย์ครับ ยิงไปใส่จีแมน สุดหล่อของเราครับผม แล้วก็แต่อีกสองตนที่เหลือที่หายไปไหน ไอตัวไททันเลเซอร์กับไททันขาวๆเท่ๆเนี่ย เอาไงทีนี้ เหมือนจะมีไททันใหม่มาด้วยนะดูจากหน้าปก ไม่น่ารอดนะผมว่าเดี๋ยวก่อน พลังเล็กๆเจอกับพลังใหญ่ๆใครจะรอด ระเบิดกันไปโก้ค่ะแล้วก็เผลอตดไปด้วยเมื่อกี้โทษทีนะ โอ้ยนิวเคลียร์ลูกยักษ์หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เป็นชิ้นดีอะไรแต่ละคน พี่แดงเดือด เนี่ยตรงนี้ แล้วก็เป็นการ จังหวะนี้แหละ ที่ชิวๆเขาอะไร จะเดิน แถวนี้ ทำการย้อนเวลา โอ้ยนี่แหละ เฮ้ยคาเมราแมนมี หลายคนโอ้ย นี่แกจะรอดไหมน่ะ อ๋อแบบนี้แกไม่ไหว เรียนกลางที่เลยฮะ รักษาตัวเองได้ซะด้วย โอ้จัดเลย
What were you thinking?
นี่นายคิดอะไรอยู่
We can't avoid dying if we challenge him like this.
นะ พวกเราไม่สามารถให้ตายใน challenge นี้เหมือนเขาได้หรอกนะ
We must find a way inside.
เราต้องหาทางเข้าด้านใน ไปกันครับพี่ชาย พวกแกไม่ได้ตายสนิทนะ ก็ขึ้นมาได้ อะไรอะ
Oh no.
ไม่ อะไรอะ อ้าวไอ้บ้าเคาน์เตอร์มา แย่ละเคาน์เตอร์ไททันมา เดี๋ยวก่อน โอ้ยจัดการเองเหรอ ไม่ โอเคได้ละ อ๋อ อะไรอะ โอ้หนีไปแล้ว อ้าวหนึ่งหนึ่งกันว่า เขียวสู้ไอ้เขียว ใครชนะ แน่นอนอยู่แล้วว่าไอ้เขียวชนะไอ้เขียว ฉันได้กลิ่น แห่งความกลัว แก น่าอับเดียวซับไตเติลฮะ มันถึงเวลาแล้ว ชูตัวแกออกมาซะ โดเมนแท้จริง เอ้ยถึงเวลาโดเมนแท้จริง อือหือ อะไรอะ เนื้อจักรวาล ฉันคือพระเจ้า จากทุกคน ดีวอยต่าง ฉันนั้นมีดีวอย หลายหลายพันไททันใน จักรวาล อิมมอร์แทล ด้วยความใจดี ใน present คืออะไรอะ ตอนนี้กลับมาแล้ว หากแกท้าทาย ทำให้ฉันเข้าสู่ หากฉันทำได้หากนายทำได้ นายก็สามารถเริ่ม world to you be สักอย่างไม่รู้ อะไรอะ นี่มันไททันคอกแมนร่างอะไรวะเนี่ย
Oh, bloody hell.
นี่เหมือนไททันคอกแมนมาก โอ้อย่างเท่ครับผม ก็เอาว่าตอนนี้ก็จบไปอย่าง เร็ว ถึงพี่ถึงขิงไหมก็ไม่รู้เอาว่า สวัสดีกันครับ บ๊ายบาย